เอ้ย
ใช
ฉัน่ฉันเคยเหมือนแบบอย่างพี่ฉันที่หน้าเด็กอายุยี่สิบห้าหน้าเด็กกว่าฉันปีหนึ่งเป็นอาจารย์แหละไปสอนโรงเรียนนึงซึ่งด้วยมารยาทเราก็จะไม่เอ่ยชื่อว่าสาธิตเกษตรละกันนะแต่ว่า
เออ เออ <laughs> ไม่เอ่ยเลยไม่เอ่ยเลย
เออไม่เอ่ยเลย
ก็คือมาลองแบบแต่งหน้ากัน แบ่งเป็นครึ่งหน้าไปเลยเทียบกันให้เห็นชัดๆ
อืม แบ่งครึ่งหน้า
แบบ
ครึ่งบนครึ่งล่าง ไม่ใช่หรอ เราก็เอาเป็น shimmer แล้วค่อยๆทำให้มันเหมือนแบบตาเห็นความโค้งมนไหมทำหน้าอย่างนี้ก่อนนะ
ได้
นี้
ตีนกาขึ้นก่อน
ชอบชอบชอบแชร์ ตอนนี้เราอยู่ในรายการชอบช็อป
ชอบแชร์
ชอบชอบชอบแชร์
ชอบชอบชอบแชร์ ชอบชอบชอบ
ชอบชอบชอบแชร์ชอบชอบชอบแชร์
ชอบชอบชอบ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบิงค่ะ
ปริมค่ะ
ทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าเรามาทำอะไรที่นี่
จริง
ทุกคนรู้จักเพจชอบช็อปที่อยู่ใน เฟซบุ๊ค กันแล้วเนาะ
จริง น่าจะรู้จักนะ เพราะว่าเพจเขาว่าดังมากๆอ่ะ
หลายๆคนที่เหมือนแบบเขาเรียกร้องกันเข้ามาแบบ
ใช่
พี่คะอยากให้เปิดแบบ channel จังเลยอย่างนี้เลยนะ
ว่า ตอนนี้ทางชอบช็อปอะก็เลยมาเปิดตามกระแสเรียกร้องของแฟนๆนะคะ
ตอบรับ
ก็คือเราได้เปิดชอบช้อป Channel ขึ้นมาค่ะ ก็คือรายการชอบช็อปชอบแชร์
ชอบชอบชอบแชร์ เราขอพูดก่อนว่าเราอะเครียดเพราะว่าเราแบบต้องคิดเรื่อง อี พี แรกทำคอนเทนต์อะไรออกมาให้ทุกคนดีจนแบบเราไม่ได้นอนเลยเว้ยมีคนรอบกายแบบทักว่าแบบทำไมหน้าแบบหน้าดูแก่
อือฮะ เฮ้ยจริงปะเนี่ย
มันแย่มากเพราะว่าแบบเราปกติเราหน้าแก่อยู่แล้วแล้วเราก็ยังจะแบบอีกหรอในใจแบบอีกหรอเพราะเนี่ยเคยแบบไปกับพี่ชายใช่ไหมแล้วก็มีคุณป้าคนหนึ่งมาก็คือคุยกับพี่ชายเสร็จก็หันมาพูดกับเราว่าแบบหนูพี่สาวต้องดูแลน้องชายนะป้าเข้าใจมากเลยนี่ก็แบบพยายามแบบป้าคะพี่ยี่สิบห้านี่ปีหนึ่งเอ๊ะหรือว่าเป็นพี่วะเออ
โห เออ เออแล้วไงต่อ อืม อ๋อ แต่พี่อายุเท่าไหร่ หรือว่า หรือว่าเราควรจะเป็นพี่มากกว่า
เออต้องเทคเป็นพี่วะแต่สุดท้ายก็เออไม่ได้ขัดเขานะ
เออ ปิมว่าเรื่องเนี้ยคือไม่ได้เป็นแค่แบบคนที่หน้าแก่อย่างเดียวนะอย่างหน้าเด็กเนี่ยก็เป็นอย่างปิมเนี่ยเป็นคนหน้าเด็กปิมเนี่ยเป็นลูกคนกลาง
เออเออเออ หน้าเด็กอะดิ
แล้วกลายว่าพี่ชายกับน้องชายเนี่ยก็ทุกทุกคนอ่ะคิดว่าปิมเป็นน้องคนสุดท้องตลอด
อืม พี่อิจฉาเป็นปัญหาที่ฉันอิจฉา
จริง ไม่ไม่พี่บิงแต่แบบบางครั้งอะมันก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะคุณอาปิมอะเป็นศัลยแพทย์นางหน้าเด็กไงคนไข้ก็จะแบบว่าเธอเป็นแบบหมอจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออแต่จริงเขาชี้เก่งมากนะ
เฮ้ย คือเขาต้องเจ็บอะเพราะเขาแบบฉันเรียนมาหกปีเพื่ออะไร
เออ เออ คนไข้ก็คือต้องแบบถามย้ำเพราะว่าแบบไม่มั่นใจในตัวเขาใช
อ๋อเอ้ย ฉัน่ฉันเคยเหมือนแบบอย่างพี่ฉันที่หน้าเด็กอายุยี่สิบห้าหน้าเด็กกว่าฉันปีหนึ่งเป็นอาจารย์แหละไปสอนโรงเรียนนึงซึ่งด้วยมารยาทเราก็จะไม่เอ่ยชื่อว่าสาธิตเกษตรละกันนะแต่ว่า
เออ เออ <laughs> ไม่เอ่ยเลยไม่เอ่ยเลย
เออไม่เอ่ยเลยด้วยความที่สาธิตเกษตรอะมันจะมีมหาลัยใช่ไหม
อ่าฮะ
พอไปจอดรถอะยามยามจะเดินมาแบบนักศึกษาจอดตรงนี้ไม่ได้แล้วเออแล้วพี่พี่ก็พยายามแบบผมเป็นอาจารย์ครับยาแล้วคือเหมือนยามทักทุกอาทิตย์จนแบบถามว่าพี่ว่าเอ๊ะนี่โรงเรียนนี้เขาเปลี่ยนยามตลอดแล้วพี่ก็แบบเออไม่ไม่เป็นไรเราโอเคคือเห็นจากว่าเนี่ยอาชีพอะอย่างที่ปิมบอกมันไม่ใช่ปัญหาในชีวิตประจำวันที่ว่าอะพี่บิ๊กหน้าแก่ปิมหน้าเด็กหรือแบบอาชีพที่แบบคุณคุณอาอย่างเงี้ยเออหรือแบบเป็นครูอย่างเงี้ยมันก็คือพี่รู้สึกมันมีหลายปัจจัยด้วยอะอย่างบุคลิกภาพการแต่งหน้าแต่งตัวความสูงทุกอย่างคือมันรวมหมด
จะ เออเออ โอ้ อืม เออ เออ คุณคุณเป็นคุณหมอเออ อ่าใช่ อ่า ใช่แล้วอย่างปิมเนี่ยยิ่งเป็นสาวตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ตัวน้อยนะคะ
สาวตัวเล็ก
อย่างเวลาไปที่เที่ยวเนี่ยไปกับเพื่อนเพื่อนเข้าได้หมดทุกคนเราโดนกั้นอยู่คนเดียว
เฮ้ย
เออแล้วก็แบบน้องครับพอตรวจบัตรนิดนึงพี่คะหนูอายุเกินมาหลายปีแล้ว
พี่เลยเพราะว่าแบบเวลาเข้าไม่เคยมีใครตรวจเลยใน้องครับเข้าไปเลยเข้าไปเลยปั๊มปั๊มปั๊ม
ไม่รู้ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจดี
เออเออ ถ้าพูดว่าเออเรื่องบุคลิกเรื่องการทำผมหรืออะไรเงี้ย
อือหือ
เคย
เออ
คือเหมือนตอนมสามใช่ไหมไปงานพรอม
อ่ะฮะ อ่าแบบสวย
ซึ่งแบบ เฮ้ยมันมันรู้สึกเหมือนแบบฉันตื่นเต้นมากที่ฉันจะได้ไปงาน
ๆอ่าฮะอ่าได้แต่งหน้าได้แต่งหน้า
เข้าใจใช่ป่ะเออมันเป็นมันเป็น moment แรกที่เราจะได้ไปงาน prom เราก็แบบเตรียมชุดสวยมากเราก็ทำผมออกมาแล้วมันเป็นกลายเป็นเหมือนแบบกระบังที่แบบ
อืม กระบัง
กระบังเป็นแบบ insert ภาพได้ insert อะเออแบบมันเป็นกระบังที่สูงมากเข้าไปในงานแล้วเพื่อนคิดว่าผู้ปกครองผู้ปกครองอะไรเงี้ยก็คือมีคนเหมือนเผลอยกมือไหว้อะไรเงี้ยเฮ้ยมันพลาดอะ
อืม โอ้ยแบบ
เฮ้ยมันเจ็บเออมันก็มีหลายอย่างพี่ก็เลยคิดว่าจากที่เราคิดมาแล้วว่าเราจะเอาอันเนี้ยมาเป็นแบบ
อ่า
topic ใช่ไหมก็เลยอยากที่จะช่วยทุกคนแก้ปัญหาด้วยคือแก้ปัญหามันได้หลายอย่างก็แค่เปลี่ยนบุคลิกเปลี่ยน
อืม ใช่เปลี่ยนทรงผมการแต่งตัวต่าง
ใช่ เออฉันก็เลยคิดว่าเอ้ยหรือชอบช้อปชอบแชร์เนี่ยจะมาช่วยดูวิธีที่จะแบบปรับลุคให้หน้าเด็กหรือหน้าผู้ใหญ่ดีไหมเออ
ๆอ่าเอ้ยเลิศนะก็คือมาลองแบบแต่งหน้ากันแบ่งเป็นครึ่งหน้าไปเลยเทียบกันให้เห็นช
อืม แบ่งครึ่งหน้า
ัดๆแบบ
ครึ่งบนครึ่งล่าง ไม่ใช่หรอ
อ๋อ ครึ่งหนึ่งแต่งหน้าเด็กอีกครึ่งหนึ่งแต่งหน้าให้ดูผู้ใหญ่
ก็คือซ้ายเป็นเด็กขวาเป็น
ใช่ ผู้ใหญ่เดี๋ยวปิมอ่ะจะให้พี่บิงเนี่ยรับหน้าที่สอนปิมแต่งหน้าเด็กละกัน
อ่าได้
แล้วเดี๋ยวปิมอ่ะจะสอนทริคให้พี่บิงแต่งหน้าให้ดูเป็นผู้ใหญ่ติดตามชมนะคะทุกคน
ได้ ติดตามชมนะคะทุกคน
ไปเลยค่ะเรากลับมาแล้วนะคะก็คือปีชีพปีชีพ
กลับมา
ปีชีพ เดี๋ยวคนดูแบบงงบวชหรือเปล่า
เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยแรงมากบทหรือเปล่า
เราจะมาเริ่มแต่งหน้ากันโดยที่เราจะเรียงเป็นคิ้วนะคะอย่างแรกตาแก้มแล้วก็ปากค่ะฝั่งขวาแต่งหน้าผู้ใหญ่ฝั่งซ้ายแต่งหน้าหน้าเด็กนะคะ
ขวาเป็นปิมซ้ายเป็นพี่บิง
ถูกต้องแต่ก่อนอื่นอยากอวดกระจก
ได้ เตรียมมาหรือเปล่าที่บอกว่าจะเตรียมมา
อยู่แล้วปะนี่นะคะทุกคน
ปิม สู้ไม่ได้แน่นอนเหมือนไม่ได้เซตอะแต่ว่าเออเตรียมมาแต่ไม่เหมือนกันไง
พี่ พี่บิง
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอามาเล็กเบอร์นี้
ถ้าจะใหญ่ขนาดนี้สองตัวเลยก็ได้ เรามาเริ่มกันดีกว่านะคะก็คือคิ้วอ่ะการแต่งหน้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็เลยจะแต่งหน้านะคะเป็นโค้งๆหน่อยโก่งๆหน่อยนะคะก็คือตามคิ้วเลยถูกต้องเพื่อให้เราดูแบบมีอายุมากขึ้นเราก็จะแต่งให้มันแบบโค้งไปเลยพี่บิงลอง
ตื่นเต้น คิ้วโก่งคิ้วโก่ง อ่ะอ่ะอ่ะ คือเราต้องลากขึ้นไปใช่ปะ
ใช่ลากขึ้นไปก่อนแล้วก็ค่อยหักลงมาคือขอปัดคิ้วตั้งนิดนึง
นี่หรอ โอ้คิ้วตั้งด้วย
อ่ะ
สำหรับการแต่งหน้ามันจะต้องแบบเขียนคิ้วแบบตรงเขียนไปตรงๆแล้วก็แบบธรรมชาติธรรมชาติเอาตามคิ้วนะไม่เอาแบบโค้งไม่เอาอะไรนะไหนๆก็เขียนคิ้วแล้วเราขอต่อตาเลยได้ไหมว่าการที่มันเป็นเด็กอ่ะ
โอเค ต่อ อือหือ
มันจะต้องแบบความธรรมชาติเราอยากเลือกสีแบบสีส้มสีพีชสี coral ที่แบบจะมาทาที่ตา
อืม อ่ะฮะ
แต่คือเราอยากทาแค่แบบปืดอะแค่แบบให้มันดูธรรมชาติที่สุด
แค่ให้พอมีสีนิดหน่อย่ใช้นิ้วเลยเนาะ
ใช นิ้วก็ได้มั้งเออใช้นิ้วเลย
แล้วทำไงต่อ
แล้วก็ทาลงไปบนเปลือกตาเอาแบบ
ปื้ดลงไปเลยใช่ไหม
ปื้ดลงไปเลยเอาแบบให้ธรรมชาติที่สุดเอ้ยเรามีเรามี trick สำหรับตา
อ่าไงทำไมคิ้วอะไร
คือเราไปอ่านมาเขาบอกว่าเขาจะเน้นความตาตุ๋ยแบบทำให้ใต้ตามันดูเป็นแบบ dolly eye เราก็เอาเป็น
และ
shimmer แล้วค่อยๆทำให้มันเหมือนแบบตาเป็น dolly eye
ได้ เดี๋ยวปิมลองใช้นิ้วเลย
เห็นความโค้งมนไหม
อ่า
อืม
โอเค
ทำหน้าอย่างนี้ก่อนนะ แล้วก็ตรงนี้
ก็คือตีนกาขึ้นก่อน
จริงๆเราอยากที่จะแค่ปัดมาสคาร่าแล้วก็พอเลยเพราะว่าให้ความธรรมชาติ
โอเค งั้นปิมอยากมาแชร์บ้าง ทริคการแต่งตานะคะ ก็คือเราอ่ะจะแต่งเข้มกว่าที่แต่งหน้าเด็กเมื่อกี้ คือเราจะเน้นลงสีน้ำตาลเป็นหลักนะคะ ป้ายไปเลย แล้วก็จะเน้นไปที่หางตา
คืออ่ะทั้งเปลือกตา
เหมือนขัดเบ้าลงสีน้ำตาลไปเลยนะคะ แต่ต้องระวังนะคะทุกคน เดี๋ยวมันจะดูเป็นแบบแพนด้านะคะ
ห้ามเยอะหรอเอ้ยปิเออ <laughs> ห้ามเยอะหรอ
ก็คือตกใจหน้ากันเองนะคะ ก็คืออย่าลืมว่าต้องปัดมาที่ใต้ตาด้วย ใช่ มันจะได้ดูแบบกลืน
คือคือเธอทำเป็นอย่างนี้หรอทำขึ้นไปหรอ
ใช่ เพราะว่าเบ้าฉันเป็นอย่างนี้ไง
แล้วเบ้าฉันอ่ะ
เบ้าเธอก็เป็นอย่างนี้แหละใช่
ก็ต้องทำก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน
เฮ้ย ได้อยู่ แต่ยังไม่เสร็จค่ะทุกคน
อ๋อยังไม่เสร็จ
ปีมะก็คืออยากจะใส่ shimmer ตรงกลางนิดนึง
shimmer
เพราะไม่งั้นอะตาเราจะดูแบบถมไปเกินไปอะนึกออกปะตูตาโบอ่าใช่
ถม อ๋อเหมือนเหมือนตาโบคนที่แบบนอนดึก
ใช่ ก็เลยจะมาลง shimmer ตรงกลางตานิดนึงแต่ตอนนี้คือตาเราอาจจะดูโบโบนิดนึง
เยอะอย่างเงี้ย
ดูเหมือนแบบไม่ได้นอนหรือเปล่า
เออ
ก็เลยจะลง shimmer ที่แบบสีอ่อนๆนะคะ
ไม่นอน
มาลงตรงตรงหัวตานิดนึง
ก็สีมุกปะ
เรายังไม่จบ ก็คือเราจะต้องกรีดตา
กรีตา
ให้แบบว่าหางออกมาเยอะนิดนึง ป้าบเข้าไปเลย
คนที่อาจจะยังอยากลองแต่งหน้าใส่ฟอร์นะคะเราไม่เข้าใจแบบเราก็คือเขียนขึ้นมาก่อนปุ๊บเป็นหางแล้วก็ค่อยถม
ไหน ขอหันหน้าตรงๆหน่อย
ทุกคนคะเราใช้เวลาแต่งหน้าใส่ฝอไปประมาณสามชั่วโมง
สามชั่วโมงแล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็คือดัดขนตา แต่อันนี้คือเอาดัดแบบปังๆ แล้วก็ปัดขนตาแบบว่าให้เห็นชัดๆคือดัดแบบดัดไปเลยนะคะ
ถัดแบบปังๆเหรอ ดัดไปเลยก็คือ
ไปเหนือ ไปเหนือ
ไปเหนือ
<laughs> ก็คือดัดไปไกลมันจะเลยไปหน่อย
แล้วดัดไปเชียงใหม่ได้ปะ หรือใครที่อยากให้แบบมันเต็มๆฝอวันเนี้ย ก็คือควรจะติดขนตาปลอม
เออเข้าใจ
ปิดแบบตามรูปตาเราปกติ คืออยากให้เป็นผู้ใหญ่แต่อยากให้ว่าดูเป็นเราอยู่
ไม่ได้ เราไปต่อเลยได้ปะ
อ่ะ ไปต่อเลย ไปต่อ
เราจะทำการทาแก้มเราจะใช้เป็นแบบน้ำแล้วก็จะวนๆอยู่ตรงนี้
อ่ะฮะ เป็นเหมือนครีมบลัชอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เออโอ้โห
เออแบบ
เอาเอาแบบอ่อนๆนะเราเรารู้สึกว่าการเป็นเด็กอ่ะมันจะไม่ปุ๊บปั๊บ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 อ่า
อ่อนๆ อ่ะอุ้ยแบบดูแบบว่าหน้าใสอะทาปากเลยก็ได้
หน้าแก้ม ของเรา
จะได้แบบว่าเห็นไปเลย
โอเค ของเราเราเตรียมมาเรารู้สึกว่าการแต่งหน้าเด็กอะเราอยากทำให้มันเป็นแบบ ombre
ombre เลยเหรอ
ombre คือเราอาจจะใช้แบบลิปกลอสหรืออะไรอย่างนี้ก่อนใช่
คือแบบเซ เออแบบให้มันมีความเงาเงา
รู้สึกว่าอยากให้มันเป็นดูแบบปากฉ่ำเด็กปากฉ่ำชุ่มน้ำเราจะทากลอสลงไปก่อนตรงข้างนอก
อ๋อเหมือนแบบ ไหนดูซิหุยสวยโชว์
เออของเธอของเธอก็ได้
โชว์กล้อง อ่ะ มาถึงแก้มกันไหม แก้มเนี่ย ฝั่งเนี้ยจะเป็นสีชมพูหวานๆเนาะ
อืมอืม
ฝั่งเนี้ยเราก็จะปัดเป็นโทนแบบว่าแทนแทนส้มๆนิดนึง
แทนส้ม อ๋อเขาบอกว่าฝรั่งจะชอบแบบบ่มแดด
ใช่ใช่ใช่ แต่ว่าเราอ่ะจะไม่ปัดตรงหน้าแก้มเหมือนเมื่อกี้แล้ว คือเราจะปัดไปตามโหนกแก้มตามลาย contour เมื่อกี้ เรามาลิปบ้าง แต่ลิปเนี้ยอยากได้แบบ matte matte นิดนึงจะได้ดูแบบว่า
แมท
nude nude ดูแบบว่าโตเป็นผู้ใหญ่
อ๋อ
ถ้าเกิดมันกลืนไปกับแก้มที่แบบไปโทนเดียวกันอ่ะ ก็จะทำให้แบบว่าหน้าเราแบบ smooth มากขึ้น
smooth มากขึ้น
ปัดทั้งปากเลย ก็คือเราไม่มีการมา
อุ้ยสิ
ombre อะไรทั้งนั้นนะคะ เป็นไง แต่งเสร็จแล้ว
เราไปดูกันดีกว่าว่าใกล้ๆเรา complete look จะเป็นยังไง
ไปดูกันเลยค่ะ
ก็เสร็จแล้วโห
เป็นไงบ้าง
แต่งจนปวดหลังแล้วอะ
จริง แต่ทริคทริคมันเยอะนิดนึงไงก็เลยแบบว่าใช้เวลา
ท็อป เออ topic หน้านี่อยากพูดเรื่องปวดหลัง
จริงปิมว่าก็แต่งง่ายนะ เพราะว่าแต่ละลุคเนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างกันอืม
ใช่ ใช่แล้วอย่างเด็กอย่างเงี้ยพี่พี่แต่งใช่ปะลองดูพี่รู้สึกแบบแม่ครับรู้สึกแบบ inner มันออกมารู้สึกมีความเป็นเด็กแบบสดใสอะ
ใช่ ใช่ แต่รู้สึกแบบเสริมความมั่นใจด้วยเนาะ
เรารู้สึกว่าคนที่เหมือนแบบมีอาชีพหรือว่าอยากดูเด็กหรืออยากดูโตอย่างเงี้ยพอเราไปแต่งอะมันเพิ่มความมั่นใจได้ที่พี่บอกไงมันเปลี่ยนได้เลย
ใช่ ใช่ ไม่ว่าจะแบบชีวิตประจำวันหรือว่าทางการทำงานต่างๆถ้า
ใช่ อ่ะก็อยากจะมาแชร์แค่นี้เลยวันนี้ถ้าชอบช็อปก็กด
อ่า
sub กับไลค์นะคะ
ถ้าถูกใจให้กดแชร์ด้วยนะคะ
ขอฝาก channel ของเราด้วยเนาะยังไงถ้าใครอยากติดตามเนี่ยก็กด subscribe ข้างล่างเลยหรือว่าไปติดตามได้ที่ เฟซบุ๊ค ชอบช้อป Channel ค่ะ
ค่ะ และถ้าเกิดว่าคลิปต่อไปเนี่ยอยากให้เราสองคนแชร์อะไร หรือว่าอยากให้ชอบช็อปแชร์อะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ
วันนี้ไปก่อนเนาะสนุกมากขอแชร์แค่นี้อาทิตย์หน้ารอแชร์ใหม่ไปแล้ว
ไป ไปเถอะ บ๊ายบาย
บาย